สร้างอุปนิสัยใหม่ คืออุปนิสัยหรือนิสัยฝั่งกุศล ในการละภพในการละชาติ นะ ชาติคือการที่เราเนี่ยมีสัญโยคะคือผูกติดกับอารมณ์ไป นะ อันนี้เป็นชาติ หรือพระองค์เรียกว่าสาราคะ ขณะนั้นมีความพอใจอย่างแรงกล้า หรือพระองค์เรียกอย่างว่ามีนันทิคือเพลิน ดังที่ตรัสกับมิคชาละว่าแก่ผู้ที่เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ซึ่งอารมณ์เนี่ย อันมีรูปบ้างมีเสียงบ้างมีกลิ่นบ้างมีรสบ้างเนี่ยนันทิย่อมเกิดขึ้นนะ เมื่อนันทิมีเนี่ยสาราคะย่อมมีเมื่อสาราคะมีสัญโยคะย่อมมีนะ ก็เรียกว่าแทบจะเป็นสิ่งเดียวกันเลยนะ ดังนั้นตรงนี้ชื่อว่าวิญญาณนั้น เจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นแล้ว นะ เราก็พยายามละพยายามทิ้งอารมณ์นั้นออกไป มันจะได้ <coughs> ไม่เจริญงอกงามต่อทำให้เกิดความดับ ในอารมณ์นั้น นะ อารมณ์คือตัวนามธรรมก็จะดับไป แล้วเราก็เอามาตั้งในอารมณ์ที่เป็นรูป นะเพราะอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณเนี่ยมันมีสี่ นะมีรูปเวทนาสัญญาสังขาร นี่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ การที่วิญญาณไปตั้ง นะ เปรียบเหมือนเมล็ดพืชไปตั้งเนี่ยคือการได้มาซึ่งภพ นะและเมื่อเมล็ดพืชเจริญงอกงามเนี่ยก็เรียกว่าชาติ นะได้อัตภาพในอารมณ์นั้นแล้ว ดังนั้นการละภพการละชาติจึงเป็นการละ ซึ่งเหตุ อันนำไปสู่ชราและมรณะ เพราะพระองค์ พิจารณาหาเหตุ ของความแก่และความตายว่าแก่ตายมันมีมาจากอะไรพระองค์ต้องการแก้ปัญหาตรงนี้ แก่และตายมีจากเกิด เพราะเกิดจึงมีแก่จึงมีตาย นะ พระองค์จึงตรัสว่าเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมี เพราะชาติเป็นปัจจัยปัจจัยแปลว่าเหตุเพราะชาติเป็นเหตุ แก่และตายจึงมี นะ ดังนั้นแก่และตายเนี่ยเป็นธรรม ที่เกิดจากเหตุ เป็นธรรมะที่เกิดจากเหตุ คือความเกิด ดังนั้นถ้าเราทำให้ความเกิดเนี่ยไม่มีโดยประการทั้งปวง ดังที่ตรัสกับพระอานนท์ว่าถ้าการเกิดเนี่ย นะไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่ใครๆแต่ที่ไหนๆนะ ชราและมรณะจะมีขึ้นมาได้หรือไม่หนอพระอานนท์ก็บอกว่าไม่มีพระเจ้าข้า นะ แต่นั้นถ้าเราดับการเกิดได้เนี่ยชรามรณะจะไม่มี ทีนี้พอไปมองการเกิดเนี่ยอะไรเกิด ส่วนใหญ่คนจะมองแต่เรื่องรูป นะรูปเกิด เห็นทารกเกิดขึ้นมา เห็นสัตว์เกิด นะเห็นสิ่งต่างๆต้นไม้เกิด เห็นสิ่งต่างๆเกิดเนี่ยมันเป็นเพียงแค่รูป นามธรรมมีเกิดไหมนั่นคือวิญญาณเกิดนามรูปเกิด นามรูปมีการเกิดวิญญาณมีการเกิด ดังนั้นการเกิดเนี่ยรวมไปถึงนามธรรมแล้วก็รูปธรรมทั้งหมด การเกิดของธรรมชาติเหล่านี้ จึงนำมาซึ่งชราและมรณะทั้งสิ้น และอย่างถ้าวิญญาณเนี่ย การเกิดของวิญญาณเนี่ย ที่ เราได้พบว่าพระองค์เนี่ยตรัสการเกิดของวิญญาณมีถึง4ระดับนะ คือวิญญาณเนี่ยอุปาโทคือบังเกิดขึ้นนะอุปาโทวิญญาณทิติ นะคือตั้ง นะวิญญาณอภินิพพตินะ สำเร็จอย่างยิ่ง และวิญญาณปาตุภาโว คือปรากฏ นะดังนั้นการเกิดขึ้นของวิญญาณเนี่ยมีถึง4ระดับ นะ มีอุปาโทมีทิติ มีอภินิพพติ มีปาตุภาโว นะ ดังนั้นการเกิดของมันเนี่ย ถ้าลองดูเทียบเหมือนสัตว์ที่เกิดในครรภ์เราก็จะเห็นว่า เหมือน สัตว์เกิดในครรภ์มันก็อยู่ในครรภ์วิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์ นะเกิดในครรภ์จากครรภ์เจริญ อยู่ในครรภ์นะ จนถึงเวลาที่จะออกจากครรภ์ นะออกจากครรภ์มานะ ก็มาเป็น มนุษย์ นะ หรือสัตว์เดรัจฉานออกจากครรภ์มาก็เป็นกำเนิดเดรัจฉานบ้างนะสัตว์ที่เกิดในครรภ์ทั้งหลาย คล้ายๆกันดังนั้น แค่เรื่องของการเกิดก็จะมีรายละเอียดที่ หลายระดับที่ทรงบัญญัติเอาไว้นะ ดังนั้นนี่คือลักษณะของการเกิด ซึ่งถ้าไม่มีโดยประการทั้งปวง แก่และตายก็ต้องไม่มี ดังนั้นเมื่อเรามองย้อนไปถึงเรื่องการเกิด สิ่งที่มีการเกิดก็คือ ที่เราเห็นก็มีรูป นอกจากรูปก็มี อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งอารมณ์นั้นจะมีขึ้นได้ก็ต้องมีวิญญาณไปรับรู้ นะ นั่นคือการเกิดขึ้นของวิญญาณ หรือเรียก ได้พร้อมๆกันคือการเกิดขึ้นของนามรูป วิญญาณเกิดนามรูปเกิดนามรูปเกิดวิญญาณเกิด เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป อิงอาศัยการเกิดขึ้น พอวิญญาณเกิดขึ้นปุ๊บพระองค์บอกนามรูปัสสะอวกันติอวกันติแปลว่าเกิด นามรูปได้เกิดขึ้นแล้ว นามรูปเกิดเพราะวิญญาณเกิด นะ ซึ่งพระองค์ก็เปรียบเหมือนแสง นะ แสงกับฉากนะที่อาศัยกันเกิดขึ้นนะ พอแสงส่องมาปุ๊บเนี่ยเกิดสีเขียวนะเราจะเห็นสีเขียวตรงนี้นะ ดังนั้นสีเขียวมี นะ สีเขียวมันมีเพราะว่า นะ สองสิ่งมากระทบกัน นะ สีเขียวเนี่ยรัศมีของแสงเนี่ยพระองค์ใช้คำว่ารัศมี นะซึ่งเปรียบเหมือนวิญญาณ มันมีเพราะว่า มีฉากคือนามรูปนะ มีฉากถ้าฉากไม่มี สีเขียวไม่มี ถ้าฉากมีสีเขียวจะมี หรือถ้าฉากมีแต่ลำแสงไม่มี นะสีเขียวก็ปรากฏไม่ได้ นะ ดังนั้น ถ้า มีสีเขียวปุ๊บเนี่ย จะมีนามรูปขึ้นมาทันทีเหมือนกัน เพราะวิญญาณเนี่ยเป็นกิริยาที่รู้แจ้ง นะก่อนเกิดวิญญาณพระองค์ก็มีบัญญัติอีกนะต้องมีมโนกระทบกับธรรมัง จึงเกิดมโนวิญญาณนะนั่นคือมโนคือส่วนของลำแสง ลำแสงเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนแสงแห่งดวงอาทิตย์คือสุริเย สุริเยพุ่งไปกระทบกับฉาก ฉากมีพิติฝาเรือนฉากมีดิน นะฉากมีน้ำนะ ถ้าฝาเรือนไม่มีก็ไปกระทบที่ดินถ้าดินไม่มีก็ไปกระทบที่น้ำ นะ รัศมีของแสงอาศัยฉากเกิดขึ้น ดังที่เราได้ทราบ นะ กันมานานพอสมควรนะเมื่อมีการเปิดธรรมตรงนี้เรื่องจิตมโนวิญญาณนะ การเกิดของ วิญญาณเกิดจากอะไร นะ และเมื่อวิญญาณปรากฏคือจิตเกิด จิตเกิดเพราะอะไรวิญญาณเกิดเพราะอะไรเป็นเหตุ มโนคือใจมีเพราะอะไรเป็นเหตุ อวิชชาสัมผัสเพราะไม่รู้จึงเข้ามาจับมโนเลยนะ มโนจึงเกิดขึ้น อวิชชาปัจจยาสังขาราอวิชชาเป็นเหตุให้เกิดสังขารทั้งหลาย นะ สังขารทั้งหลายนี่คือส่วนของนามรูปนั่นเอง นะถ้าเราไปดูปฏิจจสมุปบาทที่ไปไม่ถึง สังขารกับอวิชชาจะสุดแค่ วิญญาณกับนามรูปนามรูปกับวิญญาณยันกันไปกันมาอย่างนี้ อาศัยการเกิดขึ้น ในส่วนของนามรูปเป็นเหตุให้เกิดวิญญาณวิญญาณเป็นเหตุให้เกิดนามรูปนะนามรูปตรงเนี้ย นะ พระองค์จะปรับเป็นสังขารนะ แล้วต่อเชื่อมไปสังขารทั้งหลายแล้วต่อไป ถึงอวิชชา นะ ดังนั้นคำว่าสังขารตรงนี้กับนามรูปนี้ก็คือตัวเดียวกัน หรือสังขารตรงนี้กับนามรูปที่เป็นตัวเดียวกันนี้พระองค์ก็ แตกขยายความออกไปเป็น นะเวทนา นะสัญญา นะ แล้วก็แทนที่จะบอกสังขารก็คือพระองค์ก็แตกธรรมะเป็น เจตนาผัสสะมนสิการแล้วก็รูปเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการแล้วก็รูปนี้คือความหมายแห่งนามรูปหรือคือสังขาร นะ เนี่ย อันนี้ก็เคย นำพระสูตรมาเชื่อมโยงกันให้โดยละเอียด ไปแล้วใน หลายๆครั้งที่ผ่านมานะ อันนี้ก็มาบอกสรุปให้ฟังนะ เพื่อรู้ว่าทุกอย่างมีเหตุเกิด ชราและมรณะก็มีเหตุเกิด มาจากชาติชาติมีเหตุมาจากภพ นะเมล็ดพืชตั้งบนผืนนาเมล็ดพืชงอก งอกมันมีได้เพราะอะไรเพราะมันมีเมล็ดพืชมาตั้ง นะมีเมล็ดพืชมาตั้งนี่คือภพ นะเมล็ดพืชงอก คือชาติ ดังนั้นชาติ มาจากภพมีที่ตั้ง ถ้าการตั้งของเมล็ดพืชไม่มี การงอกไม่มี เหมือนพระองค์ถามกับสาวกว่า เมล็ดพืชเนี่ยถ้าไม่มีองค์ประกอบไม่มีเหตุปัจจัยคือดิน คือที่ตั้งของมันเนี่ยไม่มี และไม่มี อาโป คือน้ำเนี่ยมารด เมล็ดพืชเนี่ย จะงอกได้ไหม วิญญาณ จะเจริญงอกงามได้ไหมไม่ได้ เมล็ดพืชงอกเป็นต้นไม่ได้แต่ถ้าเมล็ดพืช มีเหตุปัจจัยคือมีที่ตั้ง เปรียบเหมือนปฐวี แล้วมีน้ำมาลด นะน้ำลดลงที่เมล็ดพืชนี่คือองค์ประกอบที่สอง องค์ประกอบที่หนึ่งคือปฐวีองค์ประกอบที่สองคือน้ำที่ไปลด เมล็ดพืชนี้จะ เจริญงอกงามได้นะ ดังนั้นตรงนี้จึงบอกว่าเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ นะ และเมื่อเจริญงอกงามที่สุดก็ชราและมรณะ แก่และตาย นะ อันนี้จึงเป็นเหตุปัจจัยแก่ตายมีเพราะเกิด นะ มันเกิดมาแล้วจึงมีแก่ตายแก่ตายจึงมีเพราะเกิดเกิดจึงมีเพราะว่าภพ นะเพราะเมล็ดพืชมีที่ตั้งเมล็ดพืชจึงเกิดหรืองอกขึ้นมาได้นะ ดังนั้นคำว่าภพเข้าใจให้ถูกต้องว่าคือที่ตั้งของวิญญาณ นั่นเอง นะ ภพจึงไม่ใช่เพียงแค่ว่า ร่างกายตายแล้วไปได้ร่างกายใหม่ นะ ถูกไม่หมดนะถูกแค่ รูปธาตุอย่างเดียว แต่เวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุก็ เกิดได้เหมือนกัน อิงอาศัยวิญญาณธาตุเข้าไปตั้งวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชไปตั้ง เวทนาสัญญาสังขารเปรียบเหมือนปฐวีดิน ไปตั้ง มีน้ำลดงอก ไปตั้งในสัญญามีน้ำลดงอกไปตั้งในสังขารมีน้ำลดงอก น้ำคือ นันทิราโคเพลินและพอใจ นะ ดังนั้นถ้าเรามีความเพลินพอใจ นะ ในที่ตั้งคือในอารมณ์นั้น วิญญาณก็เจริญงอกงามไพบูลย์ขึ้นมาได้ นะ นี่คือ ที่พระองค์ตรัสว่าเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ ย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้ว นะเพราะเมล็ดพืชหรือวิญญาณเนี่ยมันมีสัตว์เข้ามายึดถือแล้ว นะกุมารกุมารีเข้าไปยึดถือ จึงเป็น วิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกยึดถืออยู่มันไม่ใช่วิญญาณเปล่าๆมันเป็นวิญญาณของสัตว์ เป็นวิญญาณของกุมารกุมารีเป็นเรือนน้อยๆที่กุมารกุมารียึดถือแล้วว่านี่เรือนน้อยๆของฉัน เป็นวิญญาณของฉัน และวิญญาณเนี้ย ไปตั้งในอารมณ์ นะ มันก็เลยเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ นะเป็นอย่างนี้ นี่คือภพชาติชรามรณะ นะ โดยอุปมาของพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งก็อยู่ในใจของเรานี่แหละ ถึงบอกว่าใจเรา เวลามันมาตั้งเราเอามันมาตั้งในกายคือลมหายใจเนี่ยปุ๊บเนี่ย นะ แล้วมันหลุดไป คิดดำริ นะหรือไปอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง นะ พระองค์จึงให้เรารีบละนันทิกลับมาอยู่กับอารมณ์เดิม คือเสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจเข้าออก หรือกายของเรา นะ และอย่าลืมว่าภพชาติเนี่ยเป็นสังโยชน์เบื้องสูง หรือชื่อเต็มๆที่พระองค์เรียกก็คือ นะ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ นะ อุปติแปลว่าเกิด ปฏิลาภาแปลว่าการได้สัญโยชนานี้แปลว่าเครื่องผูก การเกิดที่ได้มาเป็นเครื่องผูก นะ และภพเนี่ยพระองค์ใช้คำว่าภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ภวะแปลว่าภพปฏิลาภาแปลว่าการได้ สัญโยชนานี้แปลว่าเครื่องผูก นะ ภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก นะดังนั้นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเพลิดเพลินในภพสิเนหาในภพเล่าร้อนในภพ นะ กำหนัดในภพ พอใจอย่างยิ่งในภพเนี่ยเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญอยู่นะชาติก็เหมือนกัน ดังนั้นเวลาเรา เพลินกับอารมณ์ไปเนี่ยเรารู้สึกสบาย นะเพราะสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเพลิดเพลินในภพสิเนหาในภพนะ เราก็นั่งคิดได้เรื่อยๆคนเหม่อลอยก็นั่งคิดได้ทั้งวัน นะนั่งสมาธิถ้าเราไม่สังวรสำรวมอินทรีย์เราก็นั่งคิดเราก็หมดไปละชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะ แป๊บเดียว เร็วเร็วเพราะนั่งคิด นะ เร็วเพราะเพลินกับอารมณ์คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆดังนั้นจึงต้องมีเวลาหนึ่งที่เราหยุดคิด หยุดดำริถึงสิ่งใดคิดถึงสิ่งใดหยุดแล้วก็ มาพอใจอยู่กับอารมณ์มันเดียวซึ่งเป็นการละ ความอยากในการเข้าไปสู่ภพ เข้าไปสู่ชาตินะ ละความอยากในภพอยากในชาติละความเพลินในภพความเพลินในชาติ นะอันนี้ก็คือสิ่งเดียวกัน นะเป็นสังโยชน์เบื้องสูง ดังนั้นถ้าการ เข้าไปหาไม่มีเข้าไปหาอารมณ์ไม่มีเนี่ย พระองค์บอกเธอจะเป็นผู้หลุดพ้น นะ ถ้าการเข้าไปหายังมีอยู่เนี่ยเมล็ดพืชยังเข้าไปหาอารมณ์อยู่เข้าไปหาผืนนายังมีที่ตั้งแสงยังพุ่งไปหาฉาก จะไม่หลุดพ้นนะ ตราบใดที่แสงพุ่งเข้าไปหาฉากก็มีรัศมีมีวิญญาณเกิดขึ้น เมล็ดพืชไปที่ผืนนามันก็มีลำต้นเกิดขึ้นนะ การหลุดพ้นมีไม่ได้อัตภาพมันเกิดขึ้น พระองค์จึงตรัสว่าผู้เข้าไปหาย่อมไม่หลุดพ้นผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้นนะ ผู้เข้าไปหาคือใครก็คือสัตตานังที่เข้ามายึดถือวิญญาณเนี่ยแล้วก็วิญญาณก็โน้มเข้าไป นะมโนโน้มเข้าไป กระทบอารมณ์เกิดวิญญาณนะ เนี่ยมีการเข้าไปหาอารมณ์ นะ หลุดพ้นไม่ได้ นะ จะต้องไม่มีการเข้าไปหา นะการไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้น นะ นี่พระองค์ก็ตรัสไว้หลายแง่หลายมุมให้ พวกเราได้เข้าใจ ลักษณะเดียวกันวันนี้จะให้อุปมาอันหนึ่งที่พระองค์บอกให้ พวกเราเนี่ยเที่ยวไปในที่ที่ควรเที่ยว นะ ที่ที่ควรเที่ยวก็คือ สติปัฏฐานสี่ นะหนึ่งในสติปัฏฐานสี่ก็คือกายของเรานี่แหละกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นที่ที่ควรให้จิตเที่ยวไป ให้จิตมันมาวนอยู่กับกายนี่แหละ ตั้งอยู่ในกาย เพราะถ้าเที่ยวออกไปข้างนอก มารผู้มีบาปจะทำอันตรายได้ ก็เลยทรงอุปมาเหมือนเต่า ติดชนักหรือเต่าที่ถูก ฉมวกหรือถูกหอกหรือถูกลูกดอกของชาวประมง นะ เพราะว่าเที่ยวไปในที่ที่ไม่ควรเที่ยวไปนั่นเอง บิดาตนเองสอนให้เที่ยวไปตรงนี้นะอย่าไปตรงโน้นนะ ไอ้เต่าตัวนี้ก็ นะ ไม่เชื่อฟังไม่อยู่ในโอวาทมันก็เที่ยวไปนอก เขตที่บิดาของตนเที่ยวไปก็เลย ถูกฉมวกของนายพรานนะ หรือถูกลูกดอกของนายพรานปักที่กระดองเข้าให้นะ และเวลามัน กลับมาหาเพื่อนๆมันเพื่อนเพื่อนมันก็เลยสมน้ำหน้าบอกนี่เนี่ย สมน้ำหน้าแล้วเนี่ยเที่ยวไปในที่ที่ไม่ควรเที่ยวใช่ไหมล่ะ ก็เลยถูกลูกศรปักออกมาเนี่ยนะ พระองค์ตรัสว่าอย่างนี้นะ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถีณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคได้ตรัส ว่า ภิกขุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วในห้วงน้ำแห่งหนึ่งมีตระกูลเต่าใหญ่อยู่อาศัยมานาน ครั้งหนึ่งเต่าตัวหนึ่งเข้าไปหาเต่าอีกตัวหนึ่งพูดว่าพ่อเต่า เจ้าอย่าได้ไปยังประเทศนั้นนะ ประเทศในที่นี้ก็คือภูมิภาคนั้นๆอย่าไปเที่ยวในแถบนั้นนะในถิ่นนั้นอย่างนี้ เต่าตัวนั้นได้ไปยังประเทศนั้นแล้วถูกนายพรานยิงด้วยลูกดอก นะ บอกห้ามมานะอย่าไปตรงนั้นนะไม่เชื่อไปยังประเทศนั้นหรือไปยังถิ่นนั้นไปยังที่นั้น ลำดับนั้นเต่าตัวที่ถูกยิงเข้าไปหาเต่าตัวนั้น เต่าตัวนั้นได้เห็นเต่าตัวที่ถูกยิงกำลังมาแต่ไกลจึงถามว่าพ่อเต่า เจ้าไม่ได้นะ ไปยังประเทศนั้นหรือ เต่าตัวที่ถูกยิงตอบว่าพ่อเต่า ฉันได้ไปยังประเทศนั้นมาแล้ว เต่าตัวนั้นถามว่าพ่อเต่าเจ้าไม่ได้ถูกทุบตี ดอกหรือ เต่าตัวที่ถูกยิงตอบว่าฉันไม่ได้ถูกทุบตีแต่ฉันมีเชือกเส้นหนึ่งติดหลังมานี้ นะ เต่าตัวนั้นกล่าวว่าพ่อเต่าเจ้าไม่ได้ถูกทุบตีก็ดีละ นะ พ่อเต่า บิดามารดาปู่ย่าตายายของเจ้าได้รับทุกข์ ถึงความพินาศเพราะเชือกเส้นนี้แหละ ไปเดี๋ยวนี้ เจ้าไม่ใช่พวกของเราแล้วนะ ก็เลยไล่ไอ้เต่าตัวนั้นไป มีเชือกติดมาก็คือโดนฉมวกมาแล้วล่ะนะ เพราะตรงฉมวกก็จะมีเชือกห้อยมาด้วยนะ ภิกขุทั้งหลายคำว่าพรานนี้เป็นชื่อของมารใจบาปคำว่าลูกดอกนะหรือชนักหรือว่า ลูกศรที่ปักลงไปเนี่ย เป็นชื่อของลาภสักการะและเสียงเยินยอ คำว่าเชือกนี้เป็นชื่อของนันทิราคะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุบางรูปยินดีพอใจลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกขุนี้เรากล่าวว่าได้รับทุกข์ ถึงความพินาศเพราะลาภสักการะ และชื่อเสียง ดุจลูกดอกถูกมารทำได้ตามความพอใจ ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าอย่างนี้แหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละ นะ อันนี้ก็จะอยู่ในฉบับหลวงเล่มที่16นะเราลองไปหาค้นดูนะ หน้าที่221สำนวนมีหลายสำนวน นะ เราลองเทียบในโปรแกรม e-Tipitaka ได้นะโหลดเข้ามาแล้วก็ลองเทียบเคียงดู กับ ของฉบับอื่นๆนะสำนักอื่นๆเราได้ บรรจุ ของทุกๆสำนักไว้ให้เพื่อพวกเราได้ศึกษาได้มีความรู้ ในคำพระศาสดาของพวกเรา นะ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองโหลดโปรแกรม แอปพลิเคชันเนี่ย e-Tipitaka นะแล้วเรามาศึกษาดูนะเป็นประโยชน์มาก ทำให้เราได้ความรู้มาก นะแล้วก็แยกแยะอันไหนเป็นพุทธวจนะอันไหนไม่ใช่ซึ่งเขาก็แยกอยู่แล้วล่ะนะ คำที่เป็นคำพระศาสดาของเราก็จะอยู่ในกลุ่มคำว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลายดูก่อนอานนท์ดูก่อนสารีบุตรพวกนี้นะ อันนี้คือพื้นๆนะ อันนี้ก็ เราได้ทราบ นะตามนัยยะอย่างนี้ มีอีกอันหนึ่งที่ เป็น อุปมาเกี่ยวกับ ลาภสักการะและเสียงเยินยอนะก็คือพระองค์เปรียบเหมือน สายฟ้าฟาด ขนาดนั้นเลยนะ ส่วนสำนวนในของฉบับหลวงก็จะใช้คำว่าขวานฟ้านะขวานฟ้าตก นะ เนี่ยหรือ สายฟ้านะใน บาลีจะใช้คำว่าอัสนินะซึ่งหมายถึงสายฟ้า นะ อัสนีบาตอย่างเงี้ยในภาษาไทยของเรา นะจะมีคำของภาษาไทยเราเนี่ยใช้เหมือนกับบาลีเนี่ย ทำให้เราได้ทราบนะ ภาษาของเราชื่อว่า นะ เหมาะสมแล้วก็ น่าศึกษา ในคำพระศาสดาเพราะว่าเป็นคำที่ เหมือนเราก็ใช้คำของพระองค์เหมือนกัน ซ้ำในหลายๆคำทำให้เราเกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้น นะ เนี่ย สายฟ้า นะภิกขุทั้งหลายขวานฟ้าตกถูกใครลาภสักการะและชื่อเสียงย่อมตามถึง พระเสขะผู้ยังไม่บรรลุอรหัตผล นะ คำว่าขวานฟ้านี้เป็นชื่อของลาภสักการะและชื่อเสียง ภิกขุทั้งหลายลาภสักการะและชื่อเสียงทารุณแสบเผ็ดอย่างนี้แล นะ นี่ตามไปถึงพระเสขะ นะแล้วก็ตามไปถึง อรหันต์ด้วยนะพระอานนท์ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ จะ ไปถึงอรหันต์ได้อย่างไรนะพระศาสดาเลยบอกว่าเราไม่ได้ กล่าวว่านะ กระทำให้เกิด นะ ความ บกพร่องใน เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติของท่านนะตรงนั้นเนี่ยท่านไม่เสื่อมหรอก นะ แต่จะ กระทบกระเทือนความอยู่เป็นสุขของท่านในทิฏฐธรรม นะอันนี้สำหรับอรหันต์ก็จะเป็น ประมาณนี้นะ ส่วนของพระเสขะก็จะเป็นเหตุให้ เนิ่นช้าลงไป นะพระองค์จึงบอกว่าเราจะต้องไม่ เยื่อใยในลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นดังนั้นเมื่อเราทำความดีเนี่ยก็เป็นธรรมดาเหมือนกับพระผู้มีพระภาค นะเมื่อพระองค์ได้บรรลุธรรมได้สั่งสมคุณงามความดี นะ อรหันต์ทั้งหลายหรือเสขบุคคลทั้งหลายก็ย่อมได้รับลาภสักการะและเสียงเยินยอแต่พระองค์บอกว่าอย่าให้มีจิตไปผูกพันกับมันแค่นั้นเอง นะ ตัวพระองค์เองก็ได้รับสิ่งเหล่านี้นะมากระทบ กับ พระองค์นะทางอายตนะทุกๆอายตนะ แต่พระองค์ก็ ตรัสว่า เราเคยตั้งจิตไว้ในอารมณ์ใดเราก็ตั้งจิต ไว้ในอารมณ์นั้นนั่นคือเมื่อกระทบกับ สิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยพระองค์ก็ กลับมาตั้งจิตไว้ในกายเหมือนเดิม อานาปานสติ นะ นี่ก็เป็นวิธีแก้ ไม่เยื่อใยไม่อะไร นะเราก็ไม่คิดถึงไม่ดำริแล้วก็กลับมาตั้งจิตไว้ในลมหายใจเหมือนเดิม นะอันนี้ก็เป็นวิธีแก้นะ สำหรับ วันนี้ก็ฝากข้อธรรมไว้ประมาณนี้นะ อันเป็นข้อธรรมที่ เป็นกถาวัตถุเป็นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา นะแล้วก็เป็น เรื่องของอุปมาเพื่อให้เราได้ เข้าใจใน หลักธรรมต่างๆนะ ซึ่งพระองค์จะทรงอุปมาไว้เพื่อ เสริมความเข้าใจให้ดียิ่งขึ้น นะ